สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสบิวคือเก่าเนาะทางช่องสบิวคนบ้านป่าเนาะ กะสบิวบ่ได้ลงคลิปประมาณอาทิตย์หรือว่าสองอาทิตย์เนาะพี่น้องกะโทรศัพท์ที่ถ่ายคลิปหามันเหี่ยแหละพี่น้อง กะเฮากะซื้อใหม่เนาะกะสบิวกะสิมาอันถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นแหละเนาะพี่น้องกะคิดฮอดคิดถึงพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะกะ เอฟ ซี กันหลายคนเพิ่นก็ถามสบิวคือบ่เห็นลงคลิปเนาะ กะโทรศัพท์เสียอะไรพี่น้องกะเฮาก็ซื้อมาใหม่เนาะกะอยู่มาให้เมื่อหน้าคือเก่าพ่อแม่พี่น้อง ทางล่างสบิวนี่ก็สิเป็น ผลกำลังสิมาพี่น้องคืบมาแห้งๆเนาะ กะโอเคเนาะพี่น้องเดี๋ยวสบิวก็สิถ่ายคลิปให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งคือเก่าหั่นแหละเนาะ กะขอโทษขออภัยหลายๆเด้อที่บ่ได้ลงคลิปดนเติบพี่น้องเฮากะซื้อโทรศัพท์ใหม่เนาะพี่น้องเนาะ ไปเดี๋ยวสบิวก็สิพา เลาะเบิ่งบรรยากาศ อยู่ไร่อยู่นาเนาะ นี่พี่น้องอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศกำลังผลสิมาเนาะ กะ บ้านสบิวกะบ่ได้ตกเป็นทางการดอกพี่น้องกะตกบ่แห้งบ่พอสิได้ตกกาเนาะ แต่มื้อนี้คือสิได้ตกกาเนาะพี่น้องคือสิได้พากันกินอึ่งเลยเนาะ บ่ฮู้ว่าสิมาหรือบ่เลยพี่น้องผู้ดำทางสวรรค์เขตผู้เนาะ แต่นาสบิวก็แห้งแล้งตามเคยอะไรพี่น้องกะรอมื้อนี้เนาะ รอโอกาสที่ฝนสิตกเฮาสิได้หว่านกล้าพี่น้อง สิได้เยี่ยงอึ่งเนาะ นี่ เขียวคักอะไรเนาะอันนี้ก็สิเป็นเครื่องใหม่เลยพี่น้องเพราะว่าสบิวก็ เฮาก็ได้ ซื้อมาเนาะ โอ้พี่น้องเอ้ย สิได้กินอึ่งกับบัดนี่เลยเนาะสบิวก็ปลูกต้นมะฮุงเลาะคันอันนี้เนาะกะมะเบี้ยมะพร้าวก็ยังบ่ทันได้ไปซื้อมาดอกพี่น้อง เพราะว่ายังบ่ทันได้ ตกเป็นทางการผลก็ได้เนาะยันมันตายแหละ น้ำนองเฮาก็บ่ได้มี จักสิมาฮอดหรือบ่ แต่ตอนนี้เพิ่นก็กำลัง ตอกเทียงอยู่เนาะพี่น้องกำลังเฮ็ดเทียงนาหั่นแหละ สิเป็นเป็ดน้อยข่อยน้อยพี่น้อง ก็ยังบ่ทันได้เอาแยกออกแต่กันเนาะ เพราะว่าสบิวเกลือแล้วมันกลิ่นเป็ดใหญ่เป็นแหลนขาวเนาะเป็ดประมาณสี่ห้าสิบตัวนี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นเป็ดน้อย เป็ดขาวมีพี่น้อง เดี๋ยวสบิวก็สิแยกออกเนาะพี่น้องเนาะ จะสิเมื่อเลยนะพ่อ เออเออ เออ ที่พ่อเพิ่นเมื่อนอนนาโคกพี่น้องผู้นาเพิ่นเฮ็ดสังกะสีพุ่นแหละเนาะ คืบมาแห้งอะไร เดี๋ยวสบิวก็สิจับเป็ดน้อยก่อนเนาะ นี่เนาะพี่น้องสบิวก็ เฮ็ดเทียงเนาะหรือว่าไอ้สังปลูกเทียงอะไรกะ ก็ยังบ่ทันได้แล้วหรอกเนาะก็ได้ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละพี่น้องห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์เลยแหละเนาะยังบ่ถึงว่าขันกับร้อยเนาะ นี่ <laughs> อันนี้ก็เฮาก็มุงเนาะพี่น้องก็สิเอาลิปซิ่งมุงเนาะ ก็สิบ่ได้ถ่ายเบิ่งให้เบิ่งค่ะกะโทรศัพท์เสียอะไรพี่น้อง มันเหี่ยจักมันเหี่ยอยู่ไสเนาะ โทรศัพท์หายพี่น้องเอ้ย นี่พี่เพิ่นมาซอยก็ได้พี่น้องเอ้ย สบิวก็ขอบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆที่เพิ่นมาซอยเนาะ ก็ทุกๆคนที่มาซอยให้เลยพี่น้อง เพิ่นก็สิเฮ็ดบ่อนขันห้องห้องหนึ่งเลยพี่น้อง พามาเปลือม ฟ้ามาเปลือม
ลุย
นี่
คนต้องห้ามจะรอแล้ว
<laughs> ขันห้องเนาะพี่น้องเศษแป้นนี่ก็สิเอาไปเฮ็ดตั้งเฮ็ดโต๊ะเนาะ โอ้คืบมาแฮงอีหลีพี่น้อง
คนตกห้ามจะรอแล้ว
เป็ดก็ยังจับบ่เบิดอยู่พากันเร่งเนาะพี่น้องฝนกำลังสิมาเนาะ
เนาะทำนะ แต่ดีกว่าเขากับบักคาบกันช่องอันแล้วว่ารำคาญเนาะ
มันสิยังแล้ว
แนวมันเป็นสีคุแมวมันเป็นสีคุอันทะเล
ปิด ลบล้างเลย หน้าจะคงลาด
<laughs> ผู้ตอกตะปูก็สิตอกมือตัวเองแล้วนะ ฮะดิฮะดิ
ง่า
บ่
ออกเลย
บ่พอตีมันอะไรนะ
โอ้ไปโทษไปโทษคอตี
อ้าว ก็มืดตีวะ
กระปุกโอ้ โอ้ฝนมาแล้วพี่น้อง มาแต่ก็ยังบ่ฮอดเนาะ ว่าเป็ดน้อยคิดว่าครั้งแล้วเบิดเลยยังเนาะ
กลัวมันบ่เที่ยงกันเด้อ
อันนี้ก็สิเป็นบ่อนเฮือนไผ่พี่น้อง บ่อนเขายืนนี่ก็สิเป็นซานเนาะ ก็กระดึกทึก
มาของเขาเบอร์เท่านี้
ปลายมันบ่
แล้วพักเดือดหยับหยับ
เพิ่นกะยังพากันเฮ็ดเถียงคือเก่าหั้นแหละพี่น้องกะ ยังบ่ทันได้แล้วเนาะกะกำลังสิขันห้องห้องหนึ่งพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นตอนนี้เพิ่นกำลังพากันเฮ็ดอยู่เนาะ ฝนกะกำลังมาครึ้มแห้งแห้งพี่น้องเอ้ยผม แต่สบิวกระโดดเครื่องบินแล้วแหละเนาะ <laughs> ฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวเป็ดน้อยค่อยก็ออกอีกแล้วเดี๋ยวสิจับเป็ดน้อยก่อนพี่น้องเอ้ย